บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ พระสุริโยทัยขาดคอช้าง ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับครูยีนเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูยีนจะพาเด็กๆนะคะ เข้าสู่บทเรียนเกี่ยวกับวรรณคดีกันบ้างดีกว่า วรรณคดีเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ก็คือจากเรื่องโครงภาพพระราชพงศาวดารค่ะ โครงภาพพระราชพงศาวดารที่เขาคัดสรรมาให้นักเรียนเรียนนะคะ มีทั้งหมดสองเรื่องด้วยกัน จะมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ท่านได้กล่าวไว้ว่า โครงภาพพระราชพงศาวดารเนี่ยมีที่มาที่ไปดังนี้ก็คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ห้า ท่านมีพระราชประสงค์ค่ะ ที่ต้องการจะรวบรวมแล้วก็คัดเลือกคัดสรรค่ะ เรื่องราวที่อยู่ในพระราชพงศาวดารในอดีตสมัยอยุธยานะคะ มาให้ทุกคนเนี่ยได้ร่ำเรียนแล้วก็ได้ศึกษาหาความรู้กัน โดยเป็นการเชิดชูค่ะวีรกรรมของบรรพบุรุษไทยสมัยอยุธยาไม่ใช่แค่เป็นกษัตริย์อย่างเดียวนะ แต่ก็เป็นข้าราชบริพารแล้วก็ความซื่อสัตย์ของทหารค่ะ ต้องการจะให้ประชาชนนะคะ เรียนรู้สิ่งนี้ จากนั้นค่ะท่านนำคัดมาแล้วก็นำมาให้กวีนะคะ วาดภาพออกมาค่ะ จากนั้นเมื่อวาดภาพเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ลงร่วมพระราชนิพนธ์โครงประดับภาพต่างๆนั้นด้วย ซึ่งภาพใหญ่นะคะก็จะมีโครงทั้งหมด หก บทเนาะส่วนถ้าเป็นภาพเล็กนะคะ ก็จะมีโครงแค่เพียง สี่ บทเท่านั้น เราไปดูกันเลยว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เมื่อรอห้าท่านมีพระราชประสงค์ใช่ไหมคะ ที่จะสร้างโครงแล้วก็สร้างภาพขึ้นมาแล้วเนี่ย คนที่จะมาวาดภาพนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะมีการคัดเลือกภาพโดยจะมีการให้ส่งประกวดกันเข้ามาค่ะ พอส่งประกวดเสร็จแล้วนะคะ ท่านก็จะมีการคัดเลือกโดยให้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เรียงลำดับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีนำภาพที่ชนะเลิศในแต่ละเหตุการณ์เนี่ยเขาจะเอามาประพันธ์โครงนะคะ รอห้าท่านร่วมพระราชนิพนธ์ด้วย แล้วก็ให้กวีท่านอื่นๆที่มีความสันทัดเนี่ยร่วมด้วยเช่นกันค่ะ อ่ะ จุดประสงค์ครูบอกไปแล้วนะคะ นอกจากที่จะเป็นการเชิดชูวีรกรรมของกวีของ ที่กวีท่านแต่งนะคะ ในสมัย บรรพบุรุษในสมัยอยุธยาวีรกรรมของท่านนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยท่านยังมีพระราชประสงค์อีกสองประการก็คือเพื่อสรรเสริญ สรรเสริญใครล่ะที่ครูบอกไปค่ะ สรรเสริญพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยอยุธยานะคะ และในสมัยรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้นะคะ รวมไปถึงเกียรติของ เหล่าเสนาอำมาตย์ค่ะที่มีความจงรักภักดีนะคะต่อพระมหากษัตริย์ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดค่ะคำไหนคำนั้นเคารพกฎมนเทียนบานนั่นเองเนาะทีนี้หนึ่งประสงค์ผดุงฝีมือช่างสยามนะคะก็คือฝีมือที่หนึ่งเลยคนที่วาดภาพท่านต้องการจะทำรงฝีมือช่างวาดภาพช่างเขียนลายไทยประเภทนี้ไว้นั่นเองค่ะและอีกประการหนึ่งนะคะก็คือทำให้เกิดคนอ่านนะคะมีความอ่านแล้วเนี่ยเกิดความจรรโลงใจจรรจรรโลงใจอย่างไรก็คือประสงค์ที่จะทำนุบำรุงก็คือสนับสนุนส่งเสริมคนที่แต่งโคลงเหล่านี้แล้วก็คนที่มีความสามารถในด้านการวาดภาพเหล่านี้นะคะให้คงอยู่เป็นศิลปะประจำชาติสืบไปนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าโคลงทั้งสองเรื่องนะคะที่เขาคัดมาให้นักเรียนเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมีเรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกที่เราจะนำเข้าสู่บทเรียนกันนะคะก็คือเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างนั่นเองค่ะและเรื่องที่สองนะคะก็คือเรื่องพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตค่ะเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างหลายๆคนอาจจะเคยชมภาพยนตร์เรื่องพระสุริโยไทยมาบ้างแล้วบางคนอาจจะได้ยินเพียงแค่ชื่อเท่านั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงรายละเอียดที่ลึกขึ้นนะคะอย่างเช่นพวกตัวบททางวรรณคดีที่เราจะต้องเรียนกันเนาะเรื่องพระสุริโยไทยขาดขาดคอช้างนะคะเป็นโคลงประกอบรูปที่สิบนะคะ ก็คือรูปที่อยู่ระดับที่สิบนั่นเองในแผ่นดินสมัยอยุธยานะคะในสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะคะที่ท่านขึ้นเป็น พระมหากษัตริย์เนาะในสมัยอยุธยานั่นเองนะคะทีนี้คนที่ร่วมพระราเป็นภาพพระราชภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้างคนที่ร่วมพระราชนิพนธ์ด้วยคนที่พระราชนิพนธ์เลยก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งท่านเป็นผู้พระราชนิพนธ์โคลงนะคะเรื่องนี้ด้วยตัวของท่านเองเนาะและเรื่องพันท้ายนรสิงห์ค่ะเป็นโคลงประกอบรูปที่ห้าสิบหกนะคะรูปนี้ทีนี้เขากล่าวถึงแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าเสือหรือสันพระสันเพชรที่แปดนะคะเป็นกษัตริย์ในสมัยอยุธยาเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้กล่าวถึงวีรกรรมของพระเจ้าเสือนะคะเขากล่าวถึงวีรกรรมของทหารค่ะซึ่งเป็นนายท้ายเรือชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์ที่มีความ ซื่อสัตย์ในแล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่ในสิ่งที่ตนกระทำเคารพกฎหมายบ้านเมืองนะคะเป็นหน้าเอาเป็นเยี่ยงอย่างของข้าราชการแล้วก็คนทุกคนนะคะในแผ่นดินทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันแต่ละเรื่องเลยดีกว่า เรื่องแรกพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะทำไมพระสุริโยไทยขาดคอช้างล่ะอ่ะเดี๋ยวครูอธิบายกันก่อนนะคะ ภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะเป็นโครงประกอบรูปที่สิบค่ะและรูปนี้ได้รับรางวัลลำดับที่สามค่ะซึ่งผู้วาดนะคะก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นั่นเองค่ะส่วนภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะคะเป็นโครงประกอบภาพรูปที่ห้าสิบหกค่ะและได้รางวัลที่สิบเอ็ดซึ่งเขียนโดยภาพนี้นะคะเขียนโดยพระวรรณวาทวิจิตรหรือที่เราเรียกกันว่านายทองนั่นเองเนาะทีนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับพระสุริโยไทยขาดคอช้างกันบ้างดีกว่านะคะว่าจะมีที่มาที่ไปและเรื่องราวรายละเอียดอย่างไรนะคะที่คุณครูใส่ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะว่าท่านเป็นผู้พระราชนิพนธ์โครงประกอบภาพนั่นเองค่ะ ผู้แต่งอ่ะรัชกาลที่ห้าแน่นอนพูดไปแล้วทีนี้ลักษณะคำประพันธ์ค่ะเป็นโครงสี่สุภาพจำนวนหกบทเมื่อกี้ครูพูดไปว่าถ้าเกิดว่าเป็นมีโครงจำนวนหกบทใช่ไหมคะก็แสดงว่าภาพที่เขาวาดนั้นเนี่ยเป็นภาพใหญ่นั่นเองถ้ามีโครงเพียงสี่บทแสดงว่าเป็นภาพเล็กนะคะทีนี้เนื้อหาก็คือกล่าวถึงวีรกรรมของสมเด็จพระสุริโยไทยค่ะเป็นพระอัครมเหสีค่ะของพระสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกษัตริย์สมัยอยุธยานั่นเองค่ะตอนนั้นเนี่ยสมัยอยุธยาทำสงครามกับพม่านะคะซึ่งมีเรื่องราวดังนี้ซึ่ง สมัยนั้นเนี่ยข้าศึกพระมหาจักรพรรดินะคะ ต้องการที่จะออกไปดูกำลังศึกเนาะอยู่ที่ ตอนที่พม่าเนี่ยยกทัพเข้ามาท่านต้องการออกไปดูว่ามีพลมากเท่าไหร่นะแล้วก็จะได้เตรียมพลนี้ออกไปรบถูกไหมคะทีนี้ระหว่างที่ท่านยกพลออกไปรบค่ะความกตัญญูความมานมนะกตเวกตเวทีของสมเด็จพระสุริโยไทยนะคะด้วยความเป็นห่วงค่ะเป็นห่วงพระราชสามีท่านจึงทรงเครื่อง เครื่องออกรบนะคะเครื่องแต่งกายที่ใช้สำหรับออกรบเนี่ยสำหรับพระมหากษัตริย์ค่ะแต่งกายเป็นชายค่ะแล้วทรงช้างออกไปรบค่ะในระหว่างนั้นเนี่ยตอน ในช่วงนั้นพระเจ้าแปรซึ่งเป็นแม่ทัพผู้ยกทัพมานะคะและจะมาสู้กันกับ อยุธยาเนี่ยเขาก็เลยกำลังต่อสู้อยู่กับพระมหาจักรพรรดิและช้างของพระมหาจักรพรรดิค่ะเกิดเพลียงพล้ำค่ะเสียทีด้วยความที่พระสุริโยไทยท่านเป็นห่วงพระราชสวามีท่านจึงใส่ช้างขับช้างเข้าไปค่ะและไปต่อสู้แน่นอนว่าด้วยความเป็นเพลงดาบนะคะสำหรับผู้ชายกับผู้หญิงแน่นอนต่างกันอยู่แล้วทำให้พระสุริโยไทยค่ะเพลียงพล้ำเสียทีทำให้พระแสงของเงานะคะของพระเจ้าแปรฟันขาดแล่งนะคะก็คือขาดผ่าลงมาเลยนะคะตรงพระถันผ่าลงมาทำให้พระสุริโยไทยขาดตัวขาดนะคะสะพายแล่งและตกลงมาจากหลังช้างค่ะจากนั้นนะคะพระโอรสทั้งสองพระองค์เมื่อเห็นเหตุการณ์ดังนั้นก็รู้ว่าอ๋อพระราชมารดาเนี่ยท่านทรงมาช่วยพระราชบิดารบค่ะก็เลยต้องรีบ ฝ่าฝูง พลรบเข้าไปแล้วก็ไปรับศพพระสุริโยไทยกันพระศพนะคะเข้าสู่เมืองนะคะและเป็นที่มาคนก็เลยยกย่องสรรเสริญคุณงามความดีแล้วก็ความกล้าหาญแม้พระองค์นะคะจะเป็นเพียงสตรีแต่ว่ามีความกล้าหาญทัดเทียมผู้ชายและก็มีความกตัญญูมามนะกตเวทีที่ช่วยเหลือช่วยชีวิตของพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เมื่อเล่าเนื้อหาจบแล้วนะคะเรามาดูตัวบทกันบ้างดีกว่าเนาะ บุเรงนองนามราชเจ้าจอมรามันเฮยนะคะ ยกพยุหเสนายิ่งแกล้ว มอนม่านประมวลมาสามสิบหมื่นแฮ ถึงอยุธเยศแล้วหยุดใกล้นครานะคะบุเรงนองพระเจ้าบุเรงนองในสมัยนั้นนะคะในสมัยอยุธยากษัตริย์พม่าคือพระเจ้าบุเรงนองนะคะก็ส่งพลยกพยุหเสนยาพยุหแสนยาก็คือยกทัพมานั่นเองค่ะ ยกทั้งมอญมอญก็คือชนชาติมอญม่านคือชนชาติพม่าแต่ก่อนนะคะมอญเป็นเมืองขึ้นของพม่าเพราะฉะนั้นเขาจะเรียกมอญกับพม่านี่รวมกันทั้งมอญทั้งม่านเลยมาประมาณสามสิบหมื่นก็คือประมาณ สามแสน คนนั่นเองยกทัพมานะคะถึงพอใกล้จะถึงอยุธเยศก็คือถึงอยุธยาเนี่ยก็เลยหยุดใกล้ๆวางพักกองทัพอยู่ใกล้ๆกับพระนครนั่นเองค่ะ ทีนี้ มาดูฝั่งอยุธยากันบ้างดีกว่าเขากล่าวถึงพระมหาจักรพรรดินะคะพระมหาจักรพรรดิเผ่าภูวดลสยามเฮย วางค่ายรายรีพลเพียบหน้านะคะดำริจักไคร่ยนแรงศึก ยกกองทัพกล้าออกตั้งกลางสมรค่ะในสมัยนั้นกษัตริย์อยุธยาก็คือพระมหาจักรพรรดิสมเด็จพระมหาจักรพรรดินั่นเองต้องการที่จะดูว่ามอญทั้งมอญทั้งม่านฝั่งนั้นเนี่ยยกค่ายยกทัพมาจำนวนพลประมาณเท่าไหร่นะคะก็เลยยกทัพของตัวเองนี่ออกไปตั้งรอดูท่าทีรอดูลาดเลานั่นเอง อ่ะทีนี้มากล่าวถึงพระสุริโยไทยตัวเอกของเรื่องกันบ้างดีกว่า บังออนอัคเรศภูพิษสมัยท่านนา นามพระสุริโยไทยออกอ้าง ทรงเครื่องยุทธพิชัยเช่นอุปราชแฮ เถลิงคชทานคว้างควบเข้าขบวนไกลนะคะหรือขบวนใครนั่นเองเนาะบังออนอัคเรศผู้บังออนนะคะ แล้วก็อัคเรศหมายถึงผู้หญิงในที่นี้หมายถึงสมเด็จพระสุริโยไทยนะคะ เครื่องยุทธพิชัยหมายถึงเครื่องแต่งกายที่ออกรบสำหรับกษัตริย์นั่นเองนะคะและคชาธานหรือคชาธานนะคะก็คือช้างในเรื่องนี้จะมีการหลากคำคือการสรรคำของกวีโดยเฉพาะคำว่าช้างนะคะเราจะพบคำว่าคดคชาธานนะคะสารเป็นต้นเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือคำว่า คำที่หมายถึงพระสุริโยไทยนั่นเองเราใช้ชื่อเรียกเนี่ยหลายชื่อเลยเห็นไหมในบทนี้มีคำว่าบังออนมีคำว่าอัคเรศนะคะ ทีนี้ พลไกลกองหน้าเราโรมรันกันเฮย ช้างพระเจ้าแปรประจันคดไทย สารทรงสวดเซผันหลังแล่นตะเลิดแฮ ตะเลงขับคดไล่ใกล้หวิดท้ายคชาทานเห็นไหมคะว่าเราเจอคำศัพท์เยอะเลยคำว่าคดก็แปลว่าช้างเช่นกันนะคะส่วนคำว่าตะเลงหมายถึงชนชาติมอญนะคะทีนี้พระเจ้าแปรเห็นไหมที่ครูบอกไปว่าพระเจ้าแปรคือชื่อแม่ทัพที่เป็นหัวหน้าทัพหัวหน้าเหล่าทัพฝั่งพม่านะคะเป็นคนยกมาพลไกลกองหน้าเร้าโรมรันกรันเฮยก็คือคนที่เป็นกำลังพลของทั้งฝ่ายอยุธยาแล้วก็ฝ่ายพม่าเนี่ยกำลังโรมรันกำลังสู้กันอย่างดุเดือดเลยช้างของพระเจ้าแปรนะคะกำลังประจันหน้าอยู่กับช้างทรงของพระมหาจักรพรรดิค่ะทีนี้คำว่าสารก็คือแปลว่าช้างถูกไหมสารทรงของพระมหาจักรพรรดินะคะสวดเซก็คือเซไปเซมาก็คือ พลาดท่าเสียทีนั่นเองนะคะและตะเลงก็คือฝั่งพระเจ้าแปรก็เลยขับช้างนี่ไล่ไล่เข้าไปหาช้างของพระมหาจักรพรรดินั่นเองนะคะตอน ฉวยโอกาสตอนที่ช้างของพระมหาจักรพรรดิเสียทีนั่นเองค่ะเหตุการณ์ต่อมานะคะนงครานองค์เอกแก้วกษัตรีนะคะมารมนัสกัตเวทียิ่งล้ำ เกงพระราชสามีมาลายพระชนเฮย ขับคเชนเข็นค้ำสะอึกสู้ดัชกรนั่นเองค่ะในบทนี้เราเจออีกแล้วนะคะคำที่ใช้เรียกแทนพระสุริโยไทยอย่างเช่นคำว่านงครานเห็นไหมนงครานปกติจะแปลว่าผู้หญิงหรือสตรีนะคะแต่ในที่นี้เรากล่าวถึงตัวเอกของเรื่องเลยก็คือสมเด็จพระสุริโยไทยนั่นเองค่ะกษัตรีหมายถึงกษัตริย์ผู้หญิงในที่นี้แน่นอนหมายถึงพระสุริโยไทยเช่นกันค่ะมารมนัสกัตเวทีหมายถึงมีความกตัญญูกตเวทีนั่นเองค่ะขับคเชนคเชนก็คือช้างขับแปลว่าขี่บังคับนะคะก็คือขับช้างเข้าไปดัชกรแปลว่าข้าศึกศัตรูนะคะในโครงบทนี้กล่าวถึงองค์เอกแก้วกษัตรีก็คือพระสมเด็จพระสุริโยไทยเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่พระราชสวามีนะคะเสียที่แก่พระเจ้าแปรท่านก็เลย มีความกตัญญูกตเวทีค่ะขับช้างเข้าไปค่ะและไปสู้ประจันหน้ากับพระเจ้าแปรเนาะ เหตุการณ์ต่อมาขุนมอนร่อนง้าวฟาดฉาดฉะ ขาดแล่งตราบอุละรุบดิ้น โอรสรีบกันพระศพสู่นครแฮ เสียชีพไปเสียสิ้นพจน์ผู้สรรเสริญนั่นเอง ขุนมอญก็คือพระเจ้าแปรนั่นเองค่ะ พระเจ้าแปรร่อนง้าวง้าวก็คือเครื่องเป็นอาวุธสำหรับการรบชนิดหนึ่งนะคะ คล้ายดาบค่ะ แต่ว่าจะมีด้ามยาวกว่า ก็คือเหมือนพระแสงของง้าวนะคะ แล้วฟาดพระแสงของง้าวนี่ไปนะคะ ถูกบาดตรงมาตรงคอขาดสะพายแล่งก็คือขาดตั้งแต่ตรงนี้ผ่าลงไปนะคะ แล้วตัวขาดลงไปเลยนะลูก ก็คือสะพายเขาเรียกว่าขาดสะพายแล่งนั่นเองค่ะ ทีนี้ ขาดแล่งคือขาดสะพายแล่งถูกไหมโอรสนะคะ ก็คือพระโอรสพระราชโอรสของพระสุริโยไทยได้แก่พระราเมศวรและก็พระมหินนะคะ รีบกันพระศพของพระสุริโยไทยเข้าสู่พระนคร ตามกฎมนเทียนบานนะคะ ถ้าเกิดว่าการสู้รบในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าพระมหากษัตริย์หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยบุคคลสำคัญนะคะ โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์เนี่ยเพลียงพล้ำและสวรรคตในสมรภูมิรบนะคะ ต้องรีบกันพระศพเข้าสู่บ้านเมืองเข้าสู่พระนครทันที ห้ามไม่ให้ข้าศึกนำพระศพของกษัตริย์เนี่ยกลับบ้านกลับเมืองเขาเด็ดขาดนะคะ เพราะถือว่าถ้าเราให้เขาเนี่ยเอากลับไปได้เนี่ยแสดงว่ามันเป็นการที่หยามเกียรติเรามากๆเลยนะคะ ทีนี้พอเขากันกันพระศพเข้าสู่พระนครแล้ว ศูนย์ชีพไปศูนย์สิ้นคำว่าไปในภาษาไทยนะคะ แปลว่าไม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นบทนี้ก็คือหมายถึงว่าแม้จะสูญชีพแต่ไม่สูญสิ้น พจน์ก็คือคำพูดใช่ไหมคะ แม้จะสูแม้จะเสียชีพแต่ว่าไม่สูญสิ้นคำพูดของคนที่ยกยกย่องสรรเสริญคุณงามความดีของสมเด็จพระสุริโยไทยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเรื่องราวของพระสุริโยไทยจะเกิดในสมัยอยุธยา แต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะเรายังต้องเรียนแล้วก็ได้รับรู้เรื่องของท่านอยู่เลยวีรกรรมของท่านเป็นสิ่งที่จารึกอยู่ในความทรงจำจารึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของคนไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยทีเดียวเนาะ ทีนี้มาดูข้อคิดที่ได้จากเรื่องกันบ้างดีกว่าค่ะว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างเนี่ยได้แก่อะไรบ้างลำดับแรกเลยค่ะคือความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองดูตัวอย่างจากความเสียสละของพระสุริโยไทยนะคะ ที่ท่านเนี่ยแม้จะเป็นสตรีแต่ก็มีความเสียสละมีความกล้าหาญนะคะที่จะเข้าออกไปสู้รบนะคะเพื่อที่จะปกป้องชีวิตของพระมหากษัตริย์และไม่ให้ อยุธยาเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นของพม่านั่นเองลำดับต่อไปคือความกตัญญูกตเวทีนอกจากท่านจะมีความกตัญญูกตเวทีต่อชาติบ้านเมืองแล้วท่านยังมีความกตัญญูกตเวทีต่อพระราชสวามีอีกด้วยค่ะถ้าเกิดว่านักเรียนลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าแผ่นดินสยามนะคะในขณะนั้นเนี่ยขาดพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชนไปเนี่ยบ้านเมืองก็จะระส่ำระสายนะคะแล้วก็จะมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินในช่วงนี้เองข้าศึกเขาก็จะ ฉวยโอกาสนี้นะคะยกทัพมาตีนะคะมาตีเมืองอยุธยาทำให้เราเนี่ยสามารถเสียเอกราชได้เพราะฉะนั้นความกตัญญูกตเวทีของพระองค์คือต้องการที่จะรักษาพระชนชีพของพระราชสวามีมีไว้ในเนื่องในท่านเนี่ยเนื่องในเป็นท่านเนี่ยเป็นพระราชพระอัครมเหสีถูกไหมแล้วก็เนื่องในท่านเนี่ยต้องการจะรักษาชีวิตของพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์แน่นอนว่าเรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนำเรื่องนี้ยกมานำเรื่องจากพระราชพงศาวดารยกมาทำให้คนไทยนะคะได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์และก็วีรกรรมของบรรพบุรุษไทยของเราผู้กล้าหาญด้วยค่ะ ทีนี้มาดูคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์กันบ้างดีกว่าคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะคะก็คือคุณค่าทางด้านภาษานั่นเอง หากลองพิจารณาข้อความในพระราชพงศาวดารดูแล้วเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับการพระราชนิพนธ์นะคะจะเห็นได้ว่ากวีได้ดำเนินได้ดำเนินเรื่องนะคะรวดเร็วเห็นไหมคะว่าพระราชพงศาวดารเนี่ยแต่ละอย่างนี่เยอะมากๆเลยมีความแบบเนื้อหายาวมากๆเนื้อหาเยอะมากๆแต่นะคะพระอัจฉริยภาพของรัชกาลที่ห้าสามารถทำให้เนื้อหาที่มีความยาวเนี่ยย่อลงมาเหลือเป็นโคลงสี่สุภาพเพียงหกบทจบเรื่องภายในหกบทแค่นั้นเลยทำให้หนึ่งเลยคนอ่านอ่านแล้วไม่น่าเบื่อนะคะอ่านประวัติศาสตร์แล้วไม่น่าเบื่อนั่นเอง อ่ะทีนี้สิ่งสำคัญที่ทำให้งานวรรณคดีนะคะมีความแตกต่างจากการบันทึกประวัติศาสตร์ก็คือความงามของภาษาเรื่องการใช้คำเรื่องการใช้เสียงต่างๆภาพพจน์ต่างๆแล้วก็การหลากคำที่ครูอธิบายไปว่าช้างเนี่ยเราใช้กวีเนี่ยใช้คำว่าช้างนี่เรียกชื่อช้างเนี่ยหลายคำเลยหรือแม้แต่ใช้คำที่ใช้เรียกแทนสมเด็จพระสุริโยไทยนะคะก็มีหลากหลายคำเช่นกันหรือแม้กระทั่งฉากต่อสู้ค่ะที่พระสุริโยไทยต่อสู้กับพระเจ้าแปรนะคะเป็นฉากที่น่าหวาดเสียวกวีก็มีการสรรคำค่ะที่ทำให้คนอ่านนะคะเกิดเห็นภาพแล้วก็เกิดเห็นภาพสยดสยองและหวาดเสียวตามนั่นเองค่ะ อ่ะการใช้คำที่ทำให้เกิดจินตภาพการใช้คำที่ทำให้เกิดจินตภาพหมายความว่าเวลาที่ คนอ่านนะคะอ่านแล้วเกิดจินตนาการภาพนึกภาพตามได้นั่นเองมาดูบทนี้กัน ขุนมอนร่อนเงาฟาดฉาดฉะ ขาดแล่งตราบอุระรุบดิ้น โอรสรีบกันพระศพสู่นครแฮ เสียชีพไปเสียสิ้นพจน์ผู้สรรเสริญค่ะภาพนี้ทำให้เกิดจินตภาพยังไงลองดูตัวหนังสือสีแดงนะคะที่ครูเปลี่ยนสีไว้ก็คือขุนมอนร่อนง้าวฟาดฉาดฉะนั่นเองขุนมอนตอนที่พระเจ้าแปรนะคะร่อนง้าวแล้วก็ฟาดไปแล้วคือผ่าสะพายแล่งของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะคะเสียงของคมมีดที่กระทบตัวที่ผ่าตัวลงไปนะคะเสียงดังฉาดฉะเหมือนเสียงแบบมันเฉือนเนื้อลงไปนะคะทำให้คนอ่านเกิดภาพหน้าหวาดเสียวคือเห็นภาพตามเลยนะคะเป็นเสียงของลักษณะ พระแสงของเงานั่นเองเนาะต่อไปค่ะ ผู้แต่งได้เลือกสรรถ้อยคำนะคะที่ใช้ทั้งเสียงให้ทั้งเสียงแล้วก็ภาพอย่างเช่น เป็นการพรรณนากองทัพที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าบุเรงนองนะคะที่ให้พระเจ้าแปรเนี่ยยกทัพมาเช่นบทแรกนะคะบุเรงนองนามราชเจ้าจอมรามันเฮย ยกพยุหะแสนยายิ่งแกล้ว มอนม่านประมวลมาสามสิบหมื่นแฮ ถึงอยุธเยศแล้วหยุดใกล้นคราค่ะความที่พรรณนาถึงกองทัพความยิ่งใหญ่ของกองทัพก็คือมอนม่านประมวลมาคือรวมๆแล้วประมวลแล้วเนี่ยประมาณ สามสิบหมื่นคนนั่นเองนะคะ ต่อไปการหลากคำอันนี้ครูพูดไปแล้วเนาะคือการใช้คำที่มีความหมายเดียวกันแต่ว่าคือระบุถึงความหมายเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าใช้ในชื่อเรียกที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะอย่างเช่นการกล่าวถึงพระสุริโยไทยมีการนอกจากจะกล่าวถึงพระสุริโยไทยโดยชื่อตรงๆแล้วเนี่ยยังมีการกล่าวคำว่าบังออนอัคเรศนงครานกษัตรีนะคะซึ่งเป็นการกล่าวแทนนั่นเองอย่างเช่น บังออนอัคเรศผู้พิสมัยท่านนา นามพระสุริโยไทยออกอ้างนะคะตัวหนังสือสีเขียวก็คือคำที่กล่าวถึงพระสุริโยไทยนั่นเองมีคำว่าบังออนคำว่าอัคเรศนะคะทีนี้มาดูบทต่อไปที่มีการกล่าวถึงกันบ้างดีกว่าก็คือนงครานองค์เอกแก้วกษัตรีนะคะนงครานแปลว่าผู้หญิงในที่นี้หมายถึงพระสุริโยไทยนั่นเองกษัตรีแปลว่ากษัตริย์ผู้หญิงนะคะก็คือกล่าวถึงพระสุริโยไทยตัวเด่นของเรื่องนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูกันกล่าวถึงช้างทรงกันบ้างดีกว่าช้างทรงนะคะที่เขากล่าวถึงทั้งช้างทรงของพระสุริโยไทยเองแล้วก็ของพระมหาจักรพรรดิเองมีการใช้การหลากคำนะคะอย่างเช่นคำว่าคชาธานจำไว้นะคะถ้าเจอคำเหล่านี้อย่างเช่นคชาธานคด สารคชสารเป็นต้นนะคะเป็นมันหมายถึงช้างนั่นเองอย่างเช่นบทนี้เลยนะคะ ทรงเครื่องยุทธพิชัยเช่นอุปราชแฮ เถลิงคชทานคว้างควบเข้าขบวนไกลนั่นเองค่ะคชาทานตัวหนังสือสีเขียวเนาะและมีอีกค่ะ ช้างพระเจ้าแปรประจันคดไทยนะคะคดก็คือคำว่าช้างนั่นเองสารทรงสวดเซผันสารในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพระราชสารนะแต่หมายถึงสารที่แปลว่าช้างนะคะและอีกบทหนึ่งค่ะขับคเชนเข็นค้ำสะอึกสู้ดัสกรเนาะก็คือตอนที่พระสุริโยไทยขับช้างแล้วไปสู้กับฝ่ายศัตรูนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูสัมผัสอักษรกันบ้างดีกว่าในบทนะคะในเรื่องของความงามเกี่ยวกับด้านวรรณศิลป์เนี่ยแน่นอนค่ะว่าเด่นมากเลยก็คือบทนี้พลไกลกองหน้าเร้าโรมรันกันเฮยนะคะเป็นการใช้อักษรตัวเดียวกันก็คือรอเรือวางติดติดกันเนาะทำให้เวลาอ่านเนี่ยเกิดความไพเราะนั่นเองค่ะและยังมีอีกหนึ่งวรรคนะคะอย่างเช่นสารทรงสวดเซผันเห็นไหมคะสารทรงสวดเซเป็นการใช้อักษรหรือพยัญชนะเสียงคล้ายกันนั่นเองค่ะสารสอเสือนะคะทรงก็คือเป็นเสียงซอถูกไหมสารทรงสวดเซผันเห็นไหมคะเวลาอ่านจะทำให้เกิดเสียงไพเราะยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่ะทีนี้เรามาดูคุณค่าทางด้านคุณธรรมที่ปรากฏในเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างกันบ้างดีกว่าค่ะคุณธรรมข้อแรกเลยก็คือความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของสมเด็จพระสุริโยไทยนั่นเองค่ะที่ท่านเนี่ยมีความ ยอมตายเพื่อส่วนรวมง่ายๆเลยยอมตายคือไม่ห่วงชีวิตของตนเองนะคะเพื่อยอมตายเพื่อส่วนรวมยอมตายเพื่อประเทศชาติยอมตายสละชีพแทนพระราชสวามีนั่นเองนะคะคือท่านมีความมานมนัสกตเวทีอย่างเช่นตัวหนังสือสีฟ้าบรรทัดล่างสุดที่ครูเขียนไว้ถ้านักเรียนนะคะเจอตัวหนังสือหรือว่าคำประพันธ์บทนี้ในข้อสอบคำว่ามานมนัสกตเวทียิ่งล้ำนะคะหมายถึงมีความกตัญญูนะคะความกตัญญูของใครก็คือของสมเด็จพระสุริโยไทยนั่นเองนะคะ ต่อมาความกตัญญูต่อพระองค์อาจจัดได้ว่าเป็นความกตัญญูนอกจากที่ครูพูดไปแล้วว่าต่อจากพระราชสวามีแล้วนี้ยังเป็นความกตัญญูที่มีต่อพระมหากษัตริย์ในแง่ของพระมหากษัตริย์ที่ปกครองแผ่นดินแผ่นดินหากไร้ซึ่งพระมหากษัตริย์จะทำให้แผ่นดินนั้นอ่อนแอและข้าศึกศัตรูจะฉวยโอกาสตอนนี้นะคะยกทัพเข้ามาแล้วมาเอาบ้านเอาเมืองของเราไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยกย่องคุณงามความดีของพระศรีสุริโยไทยในข้อนี้จริงๆนะคะ ทีนี้ความกตัญญูอีกประการหนึ่งเป็นการแสดงการทดแทนบุญคุณของพระมหากษัตริย์ในฐานะผู้ปกครองแผ่นดินผู้ที่ทำให้ แผ่นดินเนี่ยคงอยู่ทำรงอยู่มาถึงปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะทีนี้การขาดพระมหากษัตริย์ครูบอกไปแล้วว่าก็เหมือนกับขาดผู้นำประเทศนะคะการปกป้องพระพระมหาจักรพรรดิก็คือการปกป้องรักษาพระมหากษัตริย์ให้ครองราชย์ค่ะต่อไปเพื่อความสงบสุขของแผ่นดินเนาะ อ่ะวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องโครงภาพพระราชพงศาวดารในเรื่องของพระสุริโยไทยขาดคอช้างไปแล้วนะคะ ในครั้งต่อไปเราจะยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องโครงภาพพระราชพงศาวดารเหมือนเดิม แต่เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเรื่องพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะคะ เรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนติดตามกันตอนต่อไปเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ครูยินขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ